เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานประกาศผลรางวัลมณีเมขลา ครั้งที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมใหญ่โทรคมนาคมแห่งชาติ แจ้งวัฒนะ กรุงเทพ นายชาตรีศรียาภัยนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย และนายมานิตสมมาตร ประธานผู้อำนวยการโครงการสมาคม ได้จัดงานประกาศผลรางวัลมณีเมขลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการแถลงข่าวพร้อมเหล่าดารานักร้องนักแสดง และผู้มีชื่อเสียง เริ่มงานด้วยพิธีกรคู่ชีวิต จิ๊บวสุ จ๊ะจ๋าพิมลตา กล่าวเริ่มงาน จากนั้นเป็นการแสดงของศิลปินรุ่นใหม่ แล้วก็ถึงเวลาที่พิธีกรได้เปิดตัวนางมณีเมขลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณพิงกี้สาวิกาชัยเดช เดินออกมาจำแลงในชุดนางมณีเมขลาล่อแก้ว สวยสดงดงาม อันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของชื่องานรางวัล งานประกาศผลรางวัลมณีเมขลาครั้งที่สาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ หอประชุมใหญ่โทรคมนาคมแห่งชาติ แจ้งวัฒนะ ที โอ ที
ด้วยน้องสุดยอดมากๆเลยนะครับ
มาขับกล่อมพวกเราโอ้โห ชื่อฝรั่งนะคะแต่ร้องเพลงไทยได้เพราะมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ครับช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ได้เก็บภาพกันอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ต้องขอความ
กล้องนี้นะคะกล้องหลักตรงกลางค่ะยกมือขึ้นนะคะยิ้มมองไปตรงกลางเลยค่ะ งดงามมากๆเลยค่ะ
แล้ววันจริงอะค่ะวันประกาศรางวัลจะมีอะไรที่เป็นพิเศษมากกว่านี้อีกไหมคะ
เอ่อ
มีพิเศษแน่นอนครับ อ่า
อันนี้เป็นที่ที่มันประกาศข้างบนนี่เป็นรางวัลมหาชนใช่ไหมครับ
ครับรางวัลมหาชน
เป็นรางวัลมหาชนนะฮะน้องเอ่อ ชายนำหญิงนำรางวัลมหาชน แล้วก็มีรางวัลที่จะมอบให้กับแต่ละช่องป่ะ
แต่ละช่อง
แต่ละช่องนะฮะช่องทีวีช่องไหนมีละครมาก นะฮะเราก็ ให้รางวัลกับพระเอกนางเอก คู่หนึ่ง เหมือนกับว่า แต่ละช่องมันมีอยู่ประมาณที่มีฝ่ายฝ่ายดารา ละครทีวีอยู่ ก็ได้เจ็ดแปดช่องนะฮะ เพราะว่ามันมากขึ้นเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการโซเชียล อย่างแต่ละช่องก็มีพระเอกนางเอกอยู่แล้วหลายหลายคนนะครับแล้วก็เลือกมาคนหนึ่งนางเอกก็เลือกมาคนหนึ่งช่องหนึ่งก็ ก็ก็มีพระเอกนางเอก ช่องวันช่องแกมมี่ช่องไทยรัฐอะไรอย่างนี้ฮะ อมรินทร์อีกช่องหนึ่งก็ถือว่ามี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 ละครมากนะครับก็เราก็ให้ด้วยความ บริสุทธิ์ใจเรา ยกย่องดารานักแสดงนะฮะ
วันนั้นน่าจะเป็นวันที่เขาเรียกว่าเป็นรางวัลที่กลับมาอีกครั้งเป็นมณีเมขลาแล้วกันนะคะ ถือว่าวันนี้ได้ได้รับเกียรติแล้วก็ทรงเกียรติมากเพราะว่าชุดเนี่ย ใส่ยากมากแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณทางพี่มณีเมขลาคณะกรรมการแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อมากๆนะคะ ที่ได้ให้สาวีมาเป็นตัวแทนดาราแล้วกันนะคะ ก็ยังไงวันที่ประกาศผลก็ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงหลายท่านนะคะ ที่ที่จะได้รับรางวัลก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้มีรางวัลแบบนี้ไปยาวๆเลยค่ะ
วันเวลาสถานที่ เริ่มงาน สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง สี่ทุ่ม เป็นงานกลางคืน
อ่า บอกก่อนนะเรามีการตรวจ ที เค เราก็ต้องมาก่อนมามาก่อน
มีมีการตรวจ มาก่อนเวลา
มาก่อนเวลานิดหน่อยนะฮะเพราะว่ามันจะได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือพร้อมพร้อมใจกันหน่อย
ผมชื่อนายมณิสมมาตรนะครับ ประธานผู้อำนวยการ โครงการของสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย ได้รับมอบหมายจากท่านนายกชาตรีศรียาภัยได้ได้มอบหมายให้จัดงานมณีเมขลาในวันนี้ เป็นวันที่แถลงข่าว ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะโทรคมนาคมแห่งชาติ งานราบรื่นขอบคุณ พี่ๆสื่อสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติ งานวันนี้อลังการราบรื่น ขอขอบคุณดาราศิลปินทุกท่าน ผู้สนับสนุนนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่ให้งานวันนี้เกิดขึ้นได้ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ วันประกาศผลรางวัลมณีเมขลา ประเภทดารา เพลงยูทูบเบอร์ช่วงที่หนึ่งนะครับ ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม ช่วง ที่สองเป็นประเภทบุคคลและองค์กรดีเด่น ระยะเวลาเดียวกันครับ ขอเชิญชวนนะครับ วันงานมี เปิดตัวมณีเมขลาอีกหนึ่งรอบนะครับ การโชว์ใหญ่อลังการของคุณพิงกี้ สาวิกาชัยเดชนะครับ และก็ศิลปิน ดาราที่มีชื่อเข้าชิงรางวัล ผลก็จะออกมาเร็วๆนี้ครับ ขอเชิญชวนผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ร่วมสนับสนุนเป็นหนึ่งส่วนในการจัดงานมณีเมขลาในครั้งนี้ นะครับ ติดต่อเข้าที่เพจมณีเมขลา สองห้าหกห้า